อานิสงส์การจุดประทีปเป็นพุทธบูชา ตอนพระอนุรุทธเถระ อานิสงส์การจุดประทีปเป็นพุทธบูชานั้น มีมากมายมหาศาล เป็นบ่อเกิดแห่งทิพยสมบัติ มนุษย์สมบัติ ทำให้ได้สมบัติอย่างยิ่ง คือนิพพานสมบัติ เป็นการบูชาที่มนุษย์ทุกคนควรทำ ควรสั่งสมบุญพิเศษนี้ไว้ จะได้มีชีวิตที่รุ่งเรือง ดังประทีปที่รุ่งโรจน์สว่างไสว เมื่อไปเกิดในเทวโลก ก็จะเป็นเทวดา ที่มีทิพยจักษุ ที่พิเศษกว่าเทวดาทั้งหลาย ในชาติที่ได้ออกบวช เมื่อบำเพ็ญสมาธิ ย่อมบรรลุธรรมได้เร็ว และเป็นเหตุให้ได้ตาทิพย์ ดังเรื่องของพระอนุรุทธเถระเจ้า ผู้ทรงอภิญญา เป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลายที่มีทิพยจักษุ ในกาลแห่งพระผู้มีพระภาคเจ้าพระนามว่า ปทุมมุตตระ พระอนุรุทธเถระ ได้เกิดเป็นกุฎุมพี มีทรัพย์มาก วันหนึ่ง ได้ไปฟังธรรมร่วมกับมหาชน ครั้งนั้น พระปทุมมุตตระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อแสดงธรรมจบลงแล้ว ได้ทรงสถาปนาพระอรหันต์องค์หนึ่ง ไว้ในตำแหน่ง มีจักษุทิพย์ เลิศกว่าภิกษุทั้งหลาย กุฎุมพีได้เห็นแล้ว ก็มีจิตเลื่อมใส คิดว่า ภิกษุนี้ มีคุณความดีมาก จนพระผู้มีพระภาคเจ้า แต่งตั้งไว้ในตำแหน่งอันเลิศ ทางด้านทิพยจักษุ แม้ตัวเรา ก็ควรจะได้เป็นผู้เลิศด้านทิพยจักษุ ในศาสนาของพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่ง ในอนาคต คิดอย่างนี้แล้ว จึงได้แหวกกลุ่มชนเข้าไป กราบทูลนิมนต์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์นับแสนรูป เพื่อรับภัตตาหารที่บ้านของตน เขาได้ถวายมหาทานอย่างนั้น ติดต่อกันถึง7 วัน ในวันที่7ก็ได้ถวายผ้าอย่างดี พร้อมเครื่องเย็บ และเครื่องย้อม แด่พระปทุมมุตตระพุทธเจ้า และเหล่าภิกษุสงฆ์แสนรูป แล้วได้ตั้งความปรารถนาเฉพาะพระพักตร์ว่า ข้าพระองค์ กระทำสักการะบูชาในครั้งนี้ ไม่ได้ประสงค์ทิพยสมบัติ หรือมนุษย์สมบัติอื่นใดเลย7 วันก่อนหน้านี้ พระองค์ทรงตั้งภิกษุรูปหนึ่งไว้ ในตำแหน่งผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลาย ด้านทิพยจักษุ ขอให้ข้าพระองค์ ได้ตำแหน่งผู้เลิศเช่นนั้น ในพระศาสนาของพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่ง ในอนาคตกาลเถิดพระเจ้าข้า พระปทุมมุตตระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงตรวจดูในอนาคต ทรงเห็นว่า ความปรารถนาของกุดุมพี จะสำเร็จแน่นอน จึงพยากรณ์ว่า ในอนาคต อีกแสนกัป จะมีพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่ง ทรงพระนามว่าโคดม ท่านจะได้เป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลาย ด้านทิพยจักษุ มีชื่อว่า อนุรุทธะ การต่อมา เมื่อพระปทุมมุตตระสัมมาสัมพุทธเจ้า เสด็จดับขันธปรินิพพานแล้ว มนุษย์และเทวดา ช่วยกันสร้างพระเจดีย์ทองสูงถึง7 โยชน์ เพื่อบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ เขาได้เกิดศรัทธา ปรารถนาจะสั่งสมบุญ กับพระเจดีย์ทองนั้นบ้าง จึงเข้าไปถามพระสงฆ์ว่า ข้าแต่พระคุณเจ้า การทำบุญ เพื่อให้เกิดผลเป็นทิพยจักษุนั้น จะต้องทำอย่างไรขอรับ ภิกษุสงฆ์ตอบว่า ควรบูชาด้วยประทีปนะอุบาสก เมื่อทราบวิธีการแล้ว จึงได้ทำประทีปใหญ่ 1,000 ต้น นำไปตั้งไว้รอบๆเจดีย์ทอง และมีดวงประทีปเล็กๆ คั่นในระหว่างกลางประทีปดวงใหญ่ๆ จุดบูชาพระเจดีย์ทอง นับรวมกับประทีปที่มหาชนนำมาบูชา ก็เป็นประทีปหลายพันดวง ได้มีแสงสว่างประดุจกลางวัน เขาได้สั่งสมบุญอย่างอื่นอีกมากมาย จนตลอดชีวิต เมื่อละโลกแล้ว ได้ไปบังเกิดในเทวโลก เสวยทิพยสมบัติเป็นเวลานาน เป็นเทวดาที่มีรัศมีกาย รุ่งเรืองสว่างกว่าเทวดาทั้งหลาย ได้เป็นท้าวสักกะจอมเทพ เสวยเทวราชสมบัติ ปกครองสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ถึง30 ครั้ง เมื่อบุญลดหย่อนลง ได้มาเกิดเป็นพระเจ้าจักรพรรดิอีกถึง28 ครั้ง ดวงพระเนตรมีประสิทธิภาพพิเศษ สามารถมองเห็นได้ไกลถึง1 โยชน์ ในสมัยของพระพุทธเจ้าพระนามว่ากัสสปะ เมื่อพระองค์เสด็จดับขันธปรินิพพานแล้ว มหาชนช่วยกันสร้างพระเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุสำเร็จแล้วทำการบูชาพระเจดีย์ด้วยการบรรจุถาดสำริดด้วยเนยใสทำไส้ไว้ตรงกลาง จุดบูชาโดยรอบพระเจดีย์ท่านได้เกิดในตระกูลใหญ่มีทรัพย์มาก ปรารถนาจะบูชาให้ยิ่งใหญ่เป็นพิเศษ จึงให้ทำถาดสำริดใบใหญ่กว่าถาดทั้งปวง บรรจุเนยใสจนเต็ม ทำไส้พันไส้ไว้โดยรอบ ทำไส้ใหญ่ตรงกลาง จุดให้สว่างโพลงขึ้น ทูลถาดนั้นไว้บนศีรษะ เดินเวียนรอบพระเจดีย์เป็นพุทธบูชา ชาติสุดท้าย ได้เกิดเป็นโอรสพระเจ้าอาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีนามว่าอนุรุทธะ ได้ออกบวชเป็นพระภิกษุ เรียนกรรมฐานกับพระสารีบุตรเถระ และไปปฏิบัติธรรมที่ป่าแห่งหนึ่ง เกิดไม่เข้าใจในพระพุทธพจน์บทหนึ่ง พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงทราบ จึงเสด็จไปแสดงธรรมให้ฟัง จนท่านเกิดความเข้าใจ ทำความปรารถนาในใจของท่านให้เต็มเปี่ยม เมื่อพระบรมศาสดาเสด็จกลับแล้ว ท่านทำภาวนาต่อ ก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ ทรงคุณวิเศษคือ ปฏิสัมภิทาสี่ และอภิญญาหก ได้รับแต่งตั้งจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไว้ ในตำแหน่งผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลาย ในด้าน ผู้มีทิพยจักษุ ท่ามกลางพุทธบริษัทสี่ เมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จะทรงดับขันธปรินิพพาน ท่านได้เป็นผู้เดียว ที่ใช้ทิพยจักษุ ติดตามเห็นทุกขั้นตอน การเสด็จดับขันธปรินิพพาน และประกาศให้คณะสงฆ์ทราบเป็นระยะระยะ เราจะเห็นได้ว่าการจุดประทีปเป็นพุทธบูชานั้น มีอานิสงส์ใหญ่ ทำให้ได้ทิพยจักษุ ควรที่เราทั้งหลาย จะได้ทำตามอย่างเช่นบัณฑิตทั้งหลายในกาลก่อน เพื่อบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่ จะได้ติดตามเราไป ทุกภพทุกชาติ ตราบถึงที่สุดแห่งธรรม